ถ้าจะให้พูดถึงเหล่าตัวละครที่เราสามารถนำมา combo ควบคู่กับตัวละครแอสตราร่างปีศาจที่จะมีการอัปเดตประมาณปลายซีซั่น4 ที่จะถึงเร็วๆนี้ก็อาจจะอยู่ในช่วงของเดือนมีนา ซึ่งในระหว่างทางเนี่ยจะมีตัวละครอะไรที่เราสามารถสุ่มนำมา combo ได้นอกเหนือจากนี้ หรือว่าเราสามารถใช้ตัวละครที่เรามีอยู่ณปัจจุบัน combo ได้หรือเปล่า ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละ1ไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับแล้วสำหรับเพื่อนท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย OverTopup มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน OverTopup แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึงตัวละครที่เราสามารถนำมา combo กับแอสตาร่างครึ่งปีศาจได้นะครับ อันดับแรกเราต้องเข้าใจกันก่อนว่าแอสตาร่างครึ่งปีศาจเนี่ยเป็นตัวละครประเภทอะไร และ skill เขาเนี่ยแรงจากอะไรกันได้บ้าง อันดับแรกครับตัวละครแอสตาร่างครึ่งปีศาจเนี่ยเป็นตัวละครประเภท Defender สายสีแดง ซึ่งตัวละครเขานะครับจะมาในช่วงประมาณปลายซีซั่น4ถ้าจะมีแบบข้อมูลหลุดมาแล้วนะ ประมาณปลายซีซั่น4ก็อยู่ในช่วงของเดือนมีนาคมนะครับประมาณปีนี้นี่แหละ ซึ่งตัวละครเขาเนี่ยมันจะมี skill 3 skill หลักๆเนาะซึ่งแต่ละ skill มันจะสร้างความเสียหายที่แตกกันไป เพราะว่าตัวละครเขาเนี่ยมันเป็นตัวละครที่สามารถสร้างความเสียหายโดยอิงจากค่า def ของตัวเอง ยิ่งค่าป้องกันของเขามากเท่าไหร่ครับ มันก็มีผลต่อการคูณ damage ของเขาเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองในส่วนของ skill ultimate ครับเป็น skill ที่หลายๆคนนำมา combo แล้วทำ damage ได้สูงสุดอยู่ที่ 1.5 ล้าน หรืออาจจะอยู่ที่ 3-4 ล้านเลยก็ว่าได้ แต่การที่จะทำให้ตัวละครแอสตาเนี่ยเข้าสู่เงื่อนไขในจุดนี้ได้ ก็คือต้องเล่นตัวละครแอสตาให้มีค่า SP ต่ำกว่า 40%จะมี passive หลักของเขาปลดขึ้นมาก็คือ Anti Magic ซึ่ง Anti Magic นี้ครับ มันจะคิดค่า def ทุกๆ 1,500 หน่วยเป็นค่า damage ของเขานะครับ ยิ่งค่า def เขามากเท่าไหร่ การทำ damage ในส่วนนี้ก็จะรุนแรงมากยิ่งขึ้น สอดคล้องกับ skill ที่ 1 ของเขาที่จะเป็นการ reset SP ทั้งหมด 8 หน่วยในกรณีที่เลือดเขาต่ำกว่า 40%จากเกจ SP ที่เราใช้ไปแล้วครับ ตีธรรมดาจะเด้งอีก 8 หน่วยนะครับ ก็สามารถใช้ ultimate ต่อเนื่องได้เลยและพร้อมกับการตัด heal และในส่วนของ skill ที่2เนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มค่า def ก็จะสอดคล้องกับตัวละครเขาที่จะทำค่า def ในส่วนนี้ให้มันสูงมากยิ่งขึ้น เมื่อเราเข้าใจแล้วนะครับว่าตัวละครแอสตาจะแรงจากอะไรนะครับนั่นก็คือการเพิ่มในส่วนของค่า def ตัวละครที่ควรเอามา combo นะครับเดี๋ยวเราจะพูดถึงตัวละครที่สามารถเพิ่ม def ให้กับตัวละครเขาเอง หรืออาจจะเป็นตัวละครอื่นๆที่เราสามารถนำมาใช้ในอนาคตได้ในกรณีที่เราอยากจะลงในส่วนของทีมแดงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีตัวละครอะไรกันบ้าง ตัวละครแรกที่ผมจะพูดถึงเลยนะครับผมนั่นก็คือตัวละครราชินีแม่มดที่จะมีการอัปเดตมาประมาณต้นซีซั่น4นะครับก่อนที่แอสตาร่างครึ่งปีศาจจะมีการปรากฏตัวเข้ามาในตัวเกมนะครับถามว่าตัวละครราชินีแม่มดมีความน่าสนใจยังไงครับตัวละครเขาเป็นประเภท healer ในส่วนของแต่ละ skill ของเขาครับใน skill ที่1เนี่ยเขาสามารถทำให้ศัตรูนะครับติดสถานะเลือดไหลพร้อมกับการฟื้นฟู SP เท่ากับ 15% ของ Max HP สูงสุดของตัวเขา แต่ที่ผมมองว่าน่าสนใจที่สุดครับก็คือในส่วนของ skill ที่ 2 เพราะเขาสามารถจ่ายสถานะ 3 สถานะหลักภายในเกม นั่นคือเผาไหม้เลือดไหล และก็ติดพิษ ซึ่งเป็น 3 สถานะที่ปั่นป่วนมากๆ แถมรวมอยู่ในตัวเดียวโดยที่เราไม่ต้องแบบจัดทีมเฟอร์โกเรียนจัดทีมของราเดสหรืออะไรก็ตามครับ ตัวนี้คือสามารถครบจบในที่เดียวได้ ซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจ มากๆนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เราสามารถนำมา combo ได้ค่อนข้างง่าย และในส่วนของ Ultimate Skill ครับก็คือจะทำให้ศัตรูติดสถานะเลือดไหลนะครับเพิ่มการดูดพลังชีวิต 50% ให้กับพันธมิตรเป็นระยะเวลา 2 turn แล้วก็ตั้งค่า SP พันธมิตร 1 คนที่มีค่า def สูงสุดเป็น 30% ของ SP สูงสุดนะครับ ก็จะสามารถช่วยในกรณีที่เราจะเลี้ยงเลือดของตัวละครแอสตาร่างครึ่งปีศาจได้ในส่วนของ Ultimate Skill นั่นเองนะครับ ก็สามารถเลี้ยงเลือดแอสตาได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับสำหรับในส่วนนี้ ตัวละครตัวต่อมานะครับผมนั่นคือตัวละครโนเอลชุดว่ายน้ำถามว่าทำไมโนเอลชุดว่ายน้ำถึงมีบทบาทกับการนำไปเล่นกับทีมแอสตาร่างครึ่งปีศาจเพราะว่าตัวละครโนเอลนะครับเป็นตัวละคร all around นะครับที่เราสามารถเล่นในรูปแบบสถานะต่างๆ ได้ คือไม่ว่าจะเป็นการจ่าย def กับเพื่อนๆหรือว่าจะเป็นตัว damage เพราะเราอย่าลืมว่าต่อให้แอสตาร่างครึ่งปีศาจเนี่ยจะสามารถทำ damage ได้แรงขนาดไหน แต่เขามีเงื่อนไขอยู่ที่ว่าเขาจะแรงก็ต่อเมื่อค่า def ของเขาสูง และที่สำคัญเลือดเขาต้องต่ำกว่า 40%บางครั้งการเจอฝั่งตรงข้ามที่จ่าย damage ได้แรงหรือว่าตีทะลุเกราะ เช่นตัวละครยามิซีซั่น8 อะไรประมาณนี้ ซึ่งมันจะเป็นอะไรที่มัน anti ตัวละครแอสตาร่างครึ่งปีศาจมากๆ ถ้าเราเสียในส่วนนั้นไปตัวละครที่เหลือที่เราเอามา buff เนี่ยมันจะเป็นแค่ตัว buff แล้วก็ตัว support เฉยๆ การที่เรามีตัวละคร damage เพื่อสร้างความเสียหายหรือว่าสร้าง damage ในส่วนนี้ได้ มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีแล้วก็คุ้มค่ามากๆ และตัวละครที่สามารถตอบโจทย์ในส่วนนี้ได้ครับ นั่นคือตัวละครโนเอลชุดว่ายน้ำไม่ว่าจะเป็นการตีธรรมดาโต้กลับ ultimate และก็การสร้าง barrier ให้กับเพื่อนร่วมทีม แต่เวลาเราใช้งานจริงๆ อาจจะไม่ได้เน้นในการสร้าง barrier ในช่วง turn แรกๆอาจจะเน้นสร้างในช่วงแบบ turn 2 turn 3ในกรณีที่ตัวละครเราเริ่มไม่ไหวแล้วอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่สามารถนำมา combo ได้ค่อนข้างง่ายนะครับสำหรับตัวละครโนเอลชุดว่ายน้ำตัวละครตัวต่อมานะครับผมนั่นก็คือตัวละครเฟอร์โกเรียนซีซั่น3ตัวละครนี้เป็นตัวละครซีซั่นอยู่แล้วถ้าใครที่ไม่ได้ติดอะไร หรือว่าอยากจัดทีมสีแดงนะครับตัวละครเฟอร์โกเรียนก็จัดว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ควรมีภายในทีม ถามว่าทำไมนะครับก็คือเมื่อเราเล่น combo แอสตาร่างครึ่งปีศาจกับราชินีแม่มดดำแล้วนะครับซึ่ง 2 ตัวนี้เป็นตัวละคร combo ที่ควรมี เมื่อเรามีตัวละครราชินีแม่มดที่สามารถจ่ายสถานะแทบจะทุกอย่างภายในเกม มันสามารถนำมา combo กับตัวละครเฟอร์โกเรียนได้เช่นเดียวกัน เพราะในส่วนของตัวละครเฟอร์โกเรียนนะครับยิ่งถ้าเขาติดสถานะไฟมากเท่าไหร่ครับหรือว่าศัตรูติดสถานะไฟมากเท่าไหร่การปล่อย ultimate skill เขาจะถูกคิดตามจำนวนไฟที่ติดกับศัตรูทุกตัวนะครับตั้งแต่ 1 2ถึง3 stack และแต่ละ stack ก็จะถูกคูณเปอร์เซ็นต์ที่แตกต่างกันไป ยิ่งถ้าติด3 stack ได้ จะถูกคูณอยู่ที่ 220%ซึ่งมันแรงมาก ๆ ในการทำ damage ในส่วนนี้ และก็เป็นตัวละคร Attacker ที่เป็นตำแหน่งที่เราขาดหายกันไปนะครับ ในส่วนของทีมไฟ ก็ถือว่าเป็นอีกตัวละครที่ผมมองว่าค่อนข้างดีมาก ๆ ตัวละครตัวต่อมานะครับ เอาใจสาย debuffer กันหน่อยละกันนะครับสำหรับตัวละครยูโน่รุ่นอรุณสีทองนะครับก็เป็นร่างนี้เนาะซึ่งในส่วนยูโน่ร่างนี้นะครับมันจะเป็นตัวละครที่สามารถจ่ายสถานะต่างๆ ใส่ศัตรูได้นะครับ ในกรณีที่เรา เลิกที่จะพึ่งพา damage จากแอสตาร่างครึ่งปีศาจมากจนเกินไป โดยที่เราไม่ได้สนใจในส่วนของการลด mobility ต่างๆของศัตรูลดความเร็วเคลื่อนที่ การจ่าย skill ใบ้ให้กับศัตรูนะครับทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถใช้ skill ได้อะไรประมาณนี้ทำให้ตัวละครแอสตาถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีบทบาทมากๆต่อการนำไปใช้งาน และที่สำคัญคือตัวละครนี้มีสถานะยั่วยุต่อให้เขาไม่ใช่เป็นตัว Defender นะครับเขาก็สามารถจ่ายสถานะยั่วยุใส่ศัตรูได้ ซึ่งในส่วนของการจ่ายสถานะยั่วยุเนี่ยมันจะเป็นการจ่ายที่ติด 100%สามารถเบี่ยงเบนเป้าหมายในการโจมตีของศัตรูได้เช่นเดียวกันครับก็จัดว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่เราควรเล่นภายในทีม เพราะในสุดท้ายแล้วเราอาจจะไม่ได้เล่นในส่วนของทีมตั้งรับ เราอาจจะเล่นในส่วนของทีม speed หรือว่าทีมโจมตีก่อนก็ได้เหมือนกัน เพราะสุดท้ายแล้วถ้าใครเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะมักจะได้เปรียบเสมอนะครับในส่วนนี้เราก็ต้องจัดทีมดีๆนะครับแล้วก็แก้ทางในจุดนี้ ซึ่งผมมองว่าแอสตาก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ตอบโจทย์ในจุดนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับตัวละครตัวต่อมานะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนก็คงปั้นตัวละครชาร์ลอตกันไว้อยู่แล้วนะครับตัวละครชาร์ลอตก็จัดไปอีกหนึ่งตัวละครที่สามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าในส่วนของ skill ที่2เนี่ยตัวละครชาร์ลอตเนี่ยสามารถลดป้องกันของฝั่งตรงข้ามได้ แล้วก็จะสามารถตีตราใส่ศัตรูการตีตราเนี่ยครับชาร์ลอตจะสามารถทำ damage ได้รุนแรงมากขึ้นสำหรับตัวละครที่ติดสถานะตีตรา จะทำให้การทำ damage ของตัวละครทีมหลักของเราเนี่ย combo กันได้ค่อนข้างง่าย ต่อให้ตัวละครเขาจะมีค่าป้องกันที่ค่อนข้างสูงหรือว่า SP ที่สูงมากๆครับตัวละครชาร์ลอตก็ค่อนข้างที่สามารถตอบโจทย์ในจุดนี้ ซึ่งผมมองว่าค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆนะครับถ้าใครปั้นไม่อยู่แล้ว ยังไงสุดท้ายแล้วตัวละครชาร์ลอตก็เป็น debuffer สายสีแดงสามารถนำไปใช้งานในจุดนี้ได้ดีมากๆ ตัวละครตัวต่อมานะครับผมนั่นก็คือชามี่ฮาโลวีนซึ่งตัวละครชามี่ฮาโลวีนนะครับเป็น attacker สายสีแดง ที่น่าสนใจอีกหนึ่งตัวละครแต่อาจจะไม่ได้มีบทบาทมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าหลายๆคนอาจจะเลือกใช้ตัวละคร damage ในจุดอื่น แต่เท่าที่ผมสังเกตมาครับในส่วนของ skill ชามี่อ่ะผมชอบในส่วนของ skill ultimate เป็นหลักไว้ทุกคน เพราะในส่วนของ ultimate skill น้องชามี่นะครับมันจะสามารถจ่ายสถานะเผาไหม้ใส่ศัตรูได้ และนอกจากนี้ครับมันจะมีการ เพิ่มสถานะพายฟักทอง เมื่อผ่านไป 5 turn นะครับหลังจากใช้เอฟเฟกต์นี้จะสร้างความเสียหายอยู่ที่ 600%ของ Attack และ M Attack เป็นการสร้างความเสียหายที่ใช้แล้วมันจะทำการลบออกไปนะครับ เมื่อเริ่มทุก turn จะเพิ่ม damage ที่ได้รับจากพายฟักทองเพิ่มขึ้น จะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างป่วนมากๆครับ แล้วก็เป็นตัวละครที่จะเน้นในการยืนนาน เอาไปเล่นในส่วนของทีมตั้งรับได้เหมือนกันครับ สถานะค่อนข้างที่จะค่อนป่วนแล้วก็โกงมากๆนะครับในส่วนของ skill พายฟักทองนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เราสามารถนำมา combo กับตัวละครแอสตาร่างครึ่งปีศาจได้เช่นเดียวกัน ก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเหล่าตัวละครที่เราสามารถนำมา combo กับแอสตาร่างครึ่งปีศาจก่อนที่ตัวละครเขาจะมีการอัปเดตเข้ามายังเซิร์ฟเวอร์ไทย ซึ่งมันมีหลายตัวละครที่มีการเอามา combo ได้นอกจากตัวละครแอสตาร่างครึ่งปีศาจแล้วยังมีในส่วนของซีซั่น6ซีซั่น7และก็ซีซั่น8ที่เราสามารถนำมา combo ได้แต่ซึ่งในส่วนนี้ผมขออย่าไปพูดถึงละกันเพราะว่า มันจะเป็นตัวละครที่มาหลังจากแอสตาร่างครึ่งปีศาจมาแล้วนะครับ เราจะขอพูดถึงในส่วนของตัวละครที่มาก่อนแอสตาร่างครึ่งปีศาจเพื่อที่เราจะสามารถวางแผนในการสุ่มตัวละคร ฟาร์มทรัพยากร และก็การปั้นตัวละครเหล่านั้น รอในการใส่ทีมกับแอสตาร่างครึ่งปีศาจได้ ก็หวังว่า part นี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย แต่หากผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยกันด้วยและถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีครับ